สวัสดีครับพี่ตัวแทนทุกท่านผมธนศักดิ์ ฮุ่นตระกูล วันนี้ผมจะมาพูดถึงสถานการณ์ประกันโควิดของบริษัทเรา สถานการณ์การระบาดของโรคโควิดในปัจจุบันนั้นไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประเทศไทยทำให้มีผลกระทบมากมายกับทุกๆคน บริษัทประกันในฐานะสถาบันทางการเงินที่ ให้ความมั่นใจกับลูกค้าจึงออกผลิตภัณฑ์ประกันโควิดมา และได้รับความสนใจเป็นจำนวนมากทำให้มีผลกระทบอยู่ 2 อย่างในการดำเนินงานคือ 1. การออกกรมธรรม์ประกันภัยและ 2. การเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขเพื่อลดความเสี่ยงทางการเงินของบริษัท เราในฐานะนายหน้าประกันภัยจึงได้รับผลกระทบที่ตามมาคือ 1. การติดตามการออกกรมธรรม์ของสินมั่นคงและวิริยะซึ่งมีความล่าช้าเรากำลังติดตามกับบริษัททั้งสองอยู่ เพื่อออกกรมธรรม์ให้รวดเร็วที่สุด ปัจจุบันสินมั่นคงแจ้งว่าได้รับไฟล์ของผู้เอาประกันทั้งหมด 7,000 กว่ารายของเราเรียบร้อยแล้วและกำลังดำเนินการอัปโหลด ขึ้นระบบอยู่ภายในคิวพยายามจะดำเนินการให้เร็วที่สุด ส่วนวิริยะประกันภัยนั้นเราจะติดตามและแจ้งพี่ๆตัวแทนในลำดับถัดไป 2. คือการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขระยะรอคอยและอาชีพที่รับประกันเรื่องนี้เป็นเรื่องที่บริษัทประกันแจ้งมาค่อนข้างกระชั้นชิดเราขออภัยมาณที่นี้ด้วย ลำดับถัดไปก็คือการยกเลิกและการสลักหลังเนื่องจาก มีการเข้ามาเป็นจำนวนมากอาจมีการคีย์ผิดหรืออาจมีการเลือกแพ็กเกจที่ผิดเข้ามา ทางเรารบกวน ชี้แจงแล้วก็ ส่งเอกสารให้เราเรียบร้อยในทั้ง สำเนาผู้เอาประกันสำเนาบัตรผู้เอาประกันเพื่อเซ็นยกเลิกและ2ใบเปอินเพื่อที่เราจะทำคืนเงินนอกจากนี้มีค่าธรรมเนียม50 บาทเพื่อดำเนินการ ส่วน การสลักหลังนั้นบริษัทประกันยึดเลขที่บัตรประชาชนเป็นหลักดังนั้นหากเลขที่บัตรประชาชนถูกต้องครบถ้วนไม่มีความจำเป็นต้องสลักหลังแก้ไขรายละเอียด แต่หากลูกค้า มีความประสงค์ที่จะแก้ไขรายละเอียดที่อยู่รายละเอียดวันเกิดรายละเอียดอายุรายละเอียดชื่อ กรุณาแจ้งมาที่ LINE แอดของเราแล้วเราจะรวบรวมและดำเนินการต่อไปอาจจะใช้เวลา ค่อนข้างนานเนื่องจากมี request เข้ามาเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ปัจจุบันบริษัทเราเพื่อความปลอดภัยและสุขภาพของพนักงานได้เริ่มทำงานจากที่บ้านตัวผมเองก็อัดวิดีโอจากที่บ้านณวันนี้เพื่อที่จะแจ้งให้พี่ๆตัวแทนทุกท่านทราบว่าเรามีความนอกจาก ต้องการพยายามให้บริการกับพี่ๆตัวแทนแล้วเราเป็นห่วงความสุขภาพของพนักงานทุกท่าน ในบริษัทเราด้วยดังนั้นจึงมีการดำเนินการทำงานจากที่บ้านตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาอาจมีความล่าช้าในการบริการเราจะรีบปรับปรุงและดำเนินการให้บริการให้ดีถัดไปขอบคุณครับสวัสดีครับ